สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะแอปจะพาไป นัดเจอเพื่อนรักของแอปนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในช่อง YouTube ของแอป แล้วก็ใน Instagram บ้างนะคะ ก็หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยก็เจอกันน้อยมากนะคะ แล้วก็เราก็พยายามจะนัดเจอกันบ้าง นั่นก็คือพิมพ์รัตน์กมลนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอปก็กำลังจะไปหาพิมพ์นะคะ เพราะว่าเราชอบไปเตร็ดเตร่ชมงานศิลปะด้วยกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันมีงานศิลปะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลงานศิลปะของแอปเองด้วยนะคะ ก็เลยจะพาพิมพ์ไปชมผลงานด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามในคลิปเลยนะครับ
<laughs> อุ๊ย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ <laughs> แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อะ
สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะจำไม่ได้หรอว่าชื่ออะไร
<laughs> พิมพ์นั่นเอง
ชื่อพิมพ์ค่ะ เพื่อนแอปที่มอ
ใช่
The two forces that rule the universe. They will gather on a It returns to them in every fleeting form.
ดูจบแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปประมาณเกือบ สี่สิบ นาที
ถึงเนาะ
เอ่อสามสิบสามนาทีประมาณสามสิบสามนาที
แต่ว่ารู้สึกเร็วมากเลยเนาะ
ก็ในห้องอ่ะ มันจะเป็นงานมันจะวนลูปอย่างเงี้ยประมาณสี่สิบนาทีที่เขาบอก แต่ว่าเราเข้าไปประมาณห้าโมง
อืม
นิดๆแล้วออกมา แล้วมันจบประมาณแบบ เอ่อสามสิบสามนาที
อืมเข้าไปก็คือรู้สึกเหมือนแบบเราเหมือนเข้าไปในขุมนรกนิดนึงอะเพราะว่าแบบมีความแบบว่าสาดสีเนาะแล้วก็โทนแดง
ใช่ อืม สีแดงเยอะมาก แล้วก็เหมือนมีแบบเงาคนแบบดีดดิ้นเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเขากำลังทำให้ห้องห้องเนี้ยเป็นเหมือนภาพวาดเหมือนแบบกำลังตีความว่าในความคิดพิมพ์นะว่าแบบว่าเหมือนโลกเราก็แค่ภาพวาดภาพหนึ่ง
เออใช่เพราะว่าพื้นทุกอย่างอ่ะ ยกเว้นเพดานที่ที่มีการแบบสาดสีลงไปอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็วิดีโอของเขาก็มันก็ตีความได้หลายอย่าง
ใช่กว้างมาก
ใช่ แต่ว่าหลักๆอย่างทีมคิดว่ายังไง
อย่างเราเราก็คิดว่ามันเหมือนแบบเขากำลังพูดถึงการวนลูปอะแบบว่าชีวิตหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พูดถึงแบบว่าการที่มนุษย์เราแบบว่ามันก็แค่ร่างกายอะร่างกายมันก็คือจิตวิญญาณอิสระจากร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ของเราก็ก็นึกถึงเรื่องของความตาย ที่แบบสุดท้ายมนุษย์ทุกคนน่ะ สุดท้ายก็คือความตายคือจุดสิ้นสุดและและทั้งหมดจะเท่าเทียมกันเมื่อเมื่อตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็แค่นี้เอง
เออ มันก็แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ร่างกายแค่นี้
เออ มันจะมีอันนึงที่เหมือนชุดฮันบกที่แบบอยู่ที่พื้น
เออใช่แบบโดนเผาอ่ะ
ใช่ เราก็ตีความกันได้หลายอย่าง
ใช่
อย่างเช่นว่าสุดท้ายแบบตายไปก็แบบเอาอะไรไปไม่ได
ใช่
้
ทุกอย่างเหมือนเป็นแค่แบบสิ่งปรุงแต่งเนาะ
สุดท้ายมันก็แบบถูกทิ้งไว้เหมือนเดิมลองมาดูกันนะคะทุกคน
อืม
งานมีถึงช่วงกลางเมษาปะ
ใช่ใช่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละ
ใช่ ดีมาก แล้วก็บางคนก็คือมานอนในนี้เลย
ใช่
เพลิน
แบบหลุดไปอีกโลกหนึ่งอ่ะก็จะจุดสำคัญของเขาก็คือแบบบ่อน้ำเนาะ
ๆ เออ บ่อน้ำที่แบบ
เหมือนแบบที่ดูแล้วรู้สึกเหมือนเป็นการสะท้อนอะไรสักอย่างเนาะ
อืมใน
การสะท้อนแบบชีวิตสัจธรรมสะท้อนแบบตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
ลองมาดูกันนะคะ สวดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่โซนแถววัด
<chuckles> อืม
วัดพระแม่ลูกประคำนะคะ
ดูรอบข้าง
ก็เริ่มมีคนมาเดินแล้ว เมื่อกี้เห็นแบบตลอดทางที่มา ก็คือมีจัดแสดงเรื่อยๆ แต่นี้เป็นโซนตลาดน้อยนะคะ ก็เขาก็จะมีขายของนู่นนี่นั่น
อ่า แมวมันกินดิมันคุ้ยขยะ
น้อง น้องสกปรก Keep walking เราก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วที่ไปชมงานศิลปะต่างๆ
อืม
แล้วก็แอบแอบพาพิมพ์มา tie-in ผลงานตัวเองด้วย
อืม ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างวันนี้
ก็วันนี้แบบรู้สึกตะลุยมากก็คือไปหลายที่มาก
อืม
อย่างแรกเลยก็คือวนหาของกิน <chuckles> วนอยู่หลายที่มาก
ใช่ที่ ที่ยากกว่าการดูศิลปะคือการหาอาหารรับประทานเพราะว่าแต่ละที่จอดรถค่อนข้างลำบากนี่เป็นอุปสรรค
อืม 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 ใช่
อืมแต่สุดท้ายก็อยู่แถวบ้านพิมพ์แล้วก็ <laughs> เลยก็เลยไป
เออ ก็มาง่ายอยู่เนาะแถวแถว่เจริญกรุงอะไรอย่างงี้
ใช ใช่ค่ะ ก็ถ้าสังเกตวันนี้ก็คือมีคนแบบเดินไปเดินมา
อืมเยอะ
อยู่ตลอด
คนเข้าไปในงานคือคนเยอะมากเลยนะ
ใช่ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าให้สแกน
อืม
คิว อาร์ code อะไรเงี้ย
อืมใช่
แล้วก็บางพื้นที่ก็มีเก็บค่าบัตรเข้าชมด้วยนิดนึง
อืม ใช่
แต่งานแอปฟรีนะคะ เข้าไปได้
อืม จะบอกว่างานแอปสวยนะคือแบบพอเข้าไปดูแล้วมันจะเห็นว่ามีความแบ่งเป็น เป็นสามเหล่าอะอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบนำพาไปสู่งานแต่ละ
อืม
step ก็ให้ความรู้สึกแบบต่างกันไปอย่างอันแรกก็มีความเป็นใบไม้สีแดงแบบแดงๆหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าไปก็เป็นดอกบัวอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า เหมือนเหมือนในแรกมันจะมีความมีความแบบรู้สึกแบบแดงเออดิบๆดิบๆหน่อย
ดิบๆ อืม
แล้วพอเข้าไปตรงดอกบัวอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบเออสงบมากขึ้นมีความแบบ รู้สึกเบาเบาๆไหมอืมรู้สึกืเบาๆเออใช่
อ ม อืม และอันที่สามอ่ะ
อันที่สามสวย
อ่า
ไอไอของแอปอะอันสุดท้ายอะที่เป็นบัวสีชมพูอะความชันๆอะไม่รู้แอปจะสำหรับเราเรารู้สึกว่าแอปจะสื่อว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นการที่มัน
อืม อืม
เหมือนเป็นชั้นที่โผล่ขึ้นมาแล้วปะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมความชันอะใช่ปะ
ใช่ เย้ ใช่
เออ
โอ้ my god
เออ
ใช่ เราตั้งตั้งใจให้คนได้รู้สึกสึกถึงความรู้สึกของการโผล่พ้นน้ำ
เออ
เย้
<chuckles> รู้สึกได้รู้สึกได้
อ่านี่ก็พิมพ์จะไม่สังเกตเห็นซะแล้วเรียนมาด้วยกันนะ
เออ
เราจะอย่างน้อยเราต้องแบบรู้เซนส์กันนิดนึง
เออ <chuckles> เออ
เย้
ดีดีดี
ค่ะ ก็ยังไงก็ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ฝากแต่งชุดแบบระบายอากาศนิดนึงนะคะร้อนมาก
อืมร้อนจริง ก็จากตอนแรกปล่อยนี่ก็คือเริ่ม
ใช่มัดผม
มัดผมแล้วร้อน
โอเค ก็ วันนี้ก็
เฮ้ย
ฮะอะไร
แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้แบบเดินร้อนทรมานขนาดนั้นก็คือเดินชิวๆเนี่ยระหว่างทาง
มันมีลมพัดเย็น
ระหว่างทางมันก็มีอาหารของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เมื่อกี้แอบซื้อโกโก้แบบโกโก้เข้มข้นมา
ขายอืม
เดี๋ยวไปลองชิมว่าอร่อยไหม
ใช่ อืม แล้วคนที่นี่คนแถวนี้ก็คือเป็นกันเองแบบว่า ก็น่ารักดีเนาะ
แล้วก็อาจจะได้เจอคนดังด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเจอหลายคนเลย
ใช
เดินสวน่กันมา
มาถ่ายแบบ vlog อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แบบเต็มไปหมดเลยนะคะก็
อืม
รีบๆมาค่ะ
ไม่อยากตกเทรนด์ก็รีบมาทำคอนเทนต์
<laughs> ใช่ ใช่เหมือนเรา เย่สำหรับใครที่แบบเอ่ออยู่กรุงเทพนะคะ หรือจะเข้ามาในเที่ยวในกรุงเทพก็มาสามารถมางานนี้ได้จัดถึง สาม เมษายนนะ แล้วก็งานศิลปะที่กรุงเทพช่วงนี้มีเยอะมาก แบบเราก็ไปไม่หมดนะเราขนาดเราไปแค่สองที่ยังแบบนี่ดึกมากแล้วนะคะ
ใช่
จะสามทุ่มสามทุ่มกว่าแล้ว
แต่ข้างในก็คือคักนะ
ใช่ข้างในคึกคักมากแล้วก็
แบบอืมแสงสี
คนคือทยอยมาเรื่อยๆเลย
เนี่ยเนี่ยเห็นว่าแบบมีปั่นจักรยานมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
สกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมาก
ชิล อืม
บ๊ายบาย เย้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจแอปนะคะ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe ก็อย่าลืมกดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูแอปทำอะไร อยากดูคลิปแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย